อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Smile เอ็กซ์ วี และ The Gang อ่าเด็กข้างไข่นะครับของคน วันนี้เรามาอยู่กับ Five Nights Freddy ไม่รู้มันคือ mod อะไรนะทุกคนนะ แต่รู้สึกว่าน่ากลัวมากเลยนะ เข้ามาเล่นครั้งแรกนะทุกคน เราดูข้างในว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ รู้สึกว่ามัน อ่ะทุกคนงั้นเรา ตัดไปที่ตอนมันเริ่มเกมกันเลยนะทุกคน มาทุกคนโอ้โห เราขี่รถไปนะทุกคนนะ ไปเราขี่รถไปกับเด็กข้างไข่แล้วทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเราจะไปไหนนะครับผม มันจะไปไหนวะเนี่ย เอามันพูดว่าอะไร แปลไม่ออก ช่างมัน ไปพวก เชโด เราจะไปตะลุยกับ พวกสังคัง เดี๋ยวแล้วทำไมหน้าตาเราเป็นอย่างนี้ทุกคน อ่าหน้าตาเรามันก็ขำๆอยู่นะทุกคนนะ โอ้ บอยเปิดไมค์สิบอย มันเปิดไมค์เหรอบอย อย่างเงียบไปอย่างเงียบ เวลาเจออะไรเราจะได้ช่วยกัน สคริปต์นะทุกคน บอยบอยเปิดไมค์บอย อืม เฮ้ยเรามากับใครอ่ะเรามาสี่คนเลยเหรอทุกคน อันนี้อ่าสมายเอาแค่ระดับกลางนะ อะไรเนี่ย confirm คืออะไรเอาไม่รู้อ่ะ confirm ไปก่อน ครั้งแรกนะทุกคนนะเฮ้ยทำไมมีให้วิ่งด้วยวะ เฮ้ย อะไรแป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อ อะไรเนี่ย เดี๋ยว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  โอ้โห คือไม่รู้นะทุกคนนะ คือมีวิ่งด้วย ไว้ ไว้ไว้ ไปไว้ คือน่าจะตายบ่อยอะ แป๊บนึงนะทุกคนนะ รู้ว่าให้ไปทางไหนทุกคน มืดมาก มันมีให้วิ่งด้วยทุกคน เฮ้ย บอยหาย บอยอยู่ไหนบอย บอยหาย บอย บอยอยู่ไหน บอย หายแล้ว เอาไปทำไมจุดเกิดวะ เฮ้ย มานี่ มานี่ มาตรงนี้ นี่ เนี่ยมันมีประตูเนี่ย มันมืดมากเลยอะทุกคน มองไม่เห็นอะ บอยบอกอยู่จุดเกิด ไปรับบอยก่อน เอามันให้ มันให้ไฟฉายมาด้วยเหรอบอย เอาอยู่ไหนอะ อ๋อ นี่ทุกคนเรามีไฟฉายแล้วทุกคนโอ้ ก็ว่าอยู่ drop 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 พอ drop ไม่ได้มัน unlock โอ้โห บอยบอยตามมานี่บ่อยมันเหมือนว่ามันให้เราไปอะไรสักอย่างนะ บอยตามมาบ่อยเออมันมัน มันให้เราไปสำรวจอะไรสักอย่างนะทุกคน เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะทุกคน เชี่ยโอ้โห โอ้มีให้มุดท่อด้วยอะทุกคน อะไรวะเนี่ย เออเรากลับมาที่เดิมเฮ้ย ไม่เราไปทางไหนวะ ทางนี้เหรอ ไม่เราทำอะไรอะทุกคน บอยมันให้เราทำอะไรอะ เฮ้ยอยู่ไหนบอยอย่าเงียบอย่าเงียบสิ เอาชิบหายแล้วเราหลงทางกันทุกคน มันบอกว่าอะไรอะ ไปไม่ออกนะทุกคนนะ โง่นะ ห้องนี้คือห้องอะไรทุกคน ไม่ได้ทุกคน อะไรวะเนี่ยแล้วคือมันให้เราไปไหนอะ เหมือนมันบังคับให้เราไปไหนสักที่นะทุกคนนะ เหมือนว่าเราต้องไปห้องไอ้ห้องยามไม่ได้ทุกคน อะไรวะ โอ้ยากอยู่นะทุกคนนะ ไม่รู้เลยนะ คือครั้งแรกนะทุกคน หายไวป่วงมาก เอา
คือหลังจากที่เราโง่กันมาตั้งนานนะครับ <laughs> คือประเด็นมันให้เราอ่ะเอาฟิวไปใส่ตรงไอ้ตรงที่เราไปเก็บฟิวมาทุกคน มันให้เราใส่ครบสามอันแล้ว มันให้เราสับสวิตช์ขึ้นนะ เดี๋ยวเราตัดภาพกันไปที่คลิปกันเลยนะทุกคน <laughs> แล้วพอเราเอาฟิวใส่แล้วเสร็จแล้วทุกคน มันให้เรากลับมาที่ห้องบัญชาการห้องนี้นะ
ผ่านนี่ก็คือ เล่นไม่เป็นนะ ไหว บี หนึ่งอย่าทิ้งกันไปอย่างนี้สิ บี หนึ่ง อ๋อ อ๋อ นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยว เออ ใช่ใช่ว่ะ ยังไงวะเป็นยังไงจัดเรียงฟิวให้เข้าที่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ อันนี้ของเบอร์สอง เออ แล้วฟิวเบอร์สามล่ะ อยู่ไหน เอาใส่ ไหวไหววิ่งวิ่งไหวไหวไหววิ่ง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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยตายไม่ได้ แต่ตู้เข้าได้ เอ้า เอา มีอะไรมาไหมอ่ะ
สงสัยลืมเอาสวิตช์ไฟขึ้น
เอา
อยู่ใกล้ๆตรงฟิวอะ
มีทางไหนวะ ทางนู้น เราต้องวิ่งไปเอาไฟขึ้น เอาโอเคโอเคงั้นเฝ้าอยู่นี่นะแป๊บนึงเดี๋ยวไปก่อน มีตรงไหนให้แอบไหมวะเนี่ย เชี่ยไม่มีที่ให้แอบแล้วตายไหมเนี่ย หนึ่งสองสาม บอยฝากที่เหลือด้วยบอย มาแล้วบอยมาแล้วมาแล้ว มา โอ้นี่ไงทุกคน เออเราต้องดูมันว่ามันมาตรงไหน อ่ะเดี๋ยวเราเราเปิดก่อนเราเปิดก่อน เราเปิดก่อนบอยเราเปิดก่อนถ้ามันยังไม่มาเราก็ไม่ปิด เอาทำไมมันปิดเองวะ บอยดูดีๆนะเดี๋ยวถ้าถ้ามันมาเดี๋ยวจะบอกปิดประตูนะ
มาแล้วบอยบอยบอยปิดประตูปิดประตู ชิบหาย เราจะผ่านคืนนี้ไปยังไงวะ เราต้องผ่านไปให้ได้อะเราต้องอยู่จนถึงหกโมงเช้าอะเราถึงจะชนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดให้ มันไปแล้วมันไปแล้วมันวิ่งไปไหนอ่ะ อืม เหมือนมันกำลังมุ่งหน้ามาทางเราเลย เหมือนมันกำลังมุ่งหน้ามาทางเราอ่ะ อันนี้ประตูห้องเรานี่หว่าเอาปิดอยู่ ปิดปิด ไปไหน เอาชิบหาย แอบสิครับรออะไร เอาแสดงว่าเราต้อง เดี๋ยวใช้นี่เยอะสิ ชิบหาย อย่าออกไปนะอย่าออกไปนะอย่าออกจากนอกประตูนะ มันมาแล้วมันมาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วห้ามออกไปนะ ออกมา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 ออกมา ชิบหาย อะไรอ่ะทำไมเราตายอ่ะ ทุกคนครับฝากไว้เท่านี้นะทุกคน